ขาย 30,000 แล้ว
บ่โอ้ราคาดีเพิ่นว่าดี พี่ทีมงานเฮานี่ผมอยู่หม่องตาสั่งนะพี่น้องตาสั่งไปสิไล่ประมาณชั่วโมงหนึงไล่พี่น้องเท่านั้นชั่วโมงหนึงเด้อ
แต่ก่อนขาย 30,000 สมัยขายเกือบ 40,000 ละ
ฮะ เดี๋ยวตัวอย่าตัวกันทีล่ะเจ้าเว้าเองเด้
สีสีแล้วนี่เขาสีสีแล้วนี่เวียดซื้อ
แต่ก่อน 30,000 บ่
แต่ก่อน 30,000
30,000 ขึ้น 30,000 ลง
30,000 แต่ก่อนมากัน 31,000 32,000 เดี๋ยวมัน 35,000 36,000
โอ้เอามันดีมันดีราคามันดีเพิ่นว่า
ดีกว่าเก่าอยู่
ครับครับงัวมันหน่อยเนาะ นี่ก็ขายเนาะสีสีเหรอขาย
แมนต้นให้เกือบ 40,000
บักไงนั่นบ่ไปให้เบิ่งราคากันพี่น้องครับ ไปซาซา
57ก็บอกไป
ตัวใหญ่ไรไปไหนตัวนี้มันขายแล้วบ่นี่
บ่เขาได้ขาย
ไรไปไหนพอ
ห้อง 62
ตัวนี้มาต่ออยู่เที่ยวต่ออยู่บ่
บ่ต่อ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 
บ่ต่อบ่
บ่ต่อ 62บ่ต่อ
62
เออ
61สิต่ออยู่
52สิต่อร้อยเอาต่อ62บ่ต่อ
มึงขายแล้วเท่าไหร่มึงขายเงินเท่าไหร่
57,000
57ขายเลย
แม่
ตัวผู้มื้อนี้ราคาเป็นไงถามก่อนพอฟังบ่ 57,000เลยตัวนี้
อ๋อจะสู
ครับ มื้อนี้งัวเขาหน่อยได้พี่น้องเพราะว่า ชาวบ้านเพิ่นมัวแต่ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันอยู่ครับผมที่นี่งัวมันเขาหน่อย
จะว่าไป
ตัวนี้ห้อง 60,000มันขายเลย 57,000เนาะ
แม่ เออ
ใส่มีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวบ่ ตัวผู้เด้อมีเลขโทรศัพท์บ่
นี่ครับ
ใส่มาใส่มา
095
095
281
281
8825
8825ห้อง 60,000มองเงินเลย57บอกง่ายๆเลยพี่น้องครับ เอาสูบยามับเลยเว้ย
เออ
เดี๋ยวมึงม้วนหน่อยก่อน
มันขายบ่ได้
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ได้ขายเนาะจะห้องแพงมันก็ได้ขายเนาะมาแม่ลูกไงเนาะพ่อ ง้อเนื้อบ่ได้ บ่แม่นเนาะ ครับไปเบิ่งกันในเงาพี่น้องครับสิไปได้ซาเอาจักชั่วโมงนึงได้มาได้พอง้อโค้งนี่จักบาทพอ
ให้เขาลด 20,000เขาบ่ให้บ่
ฮะ โค้งเท่าไหร่
หมื่นปลายนี่แหละ
หมื่นปลาย เมียโค้งเนาะ มีตัวเดียวตัวนี้ ลูกมันบ่นั่นเอ้าผมก็นึกว่าตัวเดียวหมื่นปลาย โอ้มันมีลูกอยู่นี่ ลูกภูนั่นลูกน้อยๆนะครับบ่นั่น ลูกภูได้พี่น้องนี่ เอาหมื่นเท่าไหร่เอาหมื่นเท่าไหร่ 18,000อันถึกเลยเนาะ <laughs> ยังได้ มีเบอร์บ่ล่ะมีเบอร์สับเหมือนกันบ่
เท่าไหร่
18,000ลูกโพนามาเลยพี่น้องครับ บ้านใดง้อจะบ้านใด ฮะ บ่มีเบอร์เด้อ 18,000เพิ่นว่าเด้ประมาณนี้พี่น้องครับ ตัวนั้น57นั่นตัวนั้น
L นะครับเด้อ L สีแดง
เดี๋ยวเบิ่งงัวหน่อยก่อน
A สีเขียว ที่ พี่ นำหัวมาส่ง
เหลือจักตัว
นะครับเด้อนะ
เหลือตัวไอ้
ขึ้นรถขายเงิน
ฮะ
เหลือตัวหนึ่ง
ใส่
นี่
ตัวหน่อยนี่บ่ไล่มาในงัวผู้นี่
เดี๋ยว5,000เพิ่นให้3,000
5,000ได้ซื้อเนาะ
สีส้ม
15,000โอ้ยเออ15,000
โอ้
A สีเขียว
ราคาแข็งเด้อพี่น้อง
น้ำหัวเขา
สมัยก่อนตัวนี้
ขึ้นรถครับตาของเรา
เพิ่นห้อง15,000บ่สมัยก่อนตัวนี้ถ้าแม่นห้องขายอีหลีก็ประมาณ12,000เนี่ยมันขึ้นมาอยู่เด้พี่น้องราคามันแข็งขึ้นนะ บางห้องไว้ซื้อได้15,000นี่ ครับผม ไปจะสร้างตัวนี้15,000เด้อพี่น้องครับ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
แม่ลูกมีอยู่เฮ้ยตัวนี้ โอ้ ไผละวะนี่วะ ไผน้อตัวนี้แม่ลูกตัวนี้วะ ของไผของตัวบ่ <laughs> ตัวนี้มันง่วยอย่างเดียว นี่มันง่วยเล่บ่วะ เล่มันเนาะ ลูกมันคือสิได้มันอาทิตย์หนึงเนาะ ได้บ่ เดือนแล้วบ่ เพิ่นว่าได้เดือนเด้พี่น้องเดือนกับเดือนเด้อ ห้องเท่าใดลูก ฮะ
25,500
25,500ผู้ใดเข้ามาทีหลังก็เบิ่งทีหลังเด้อเอามันเร่งเลย25,500กลัวมันสิซื้อ25,500เอาบ่225
Đều nhẹ như đi chẳng định muốn là đừng có trả lẹt phẹt.
22,000 ลูกมันเดือนหนึงกันว่าเด้อ เดี๋ยวมึงกินนี่กันเล่มันเด้อ
ท่านใดขายว่าขายกล้วยB7นะครับเด้อ
25,500
B7 โอ้ H7 H7 นะครับ
งัวบ่หลายมื้อนี้พี่น้องครับงัวบ่หลายเด้อพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าชาวบ้านเพิ่นเกี่ยวค่าหญ้าค่าข้าวค่าน้ำเพิ่นก็บ่ได้ออกมาหลาย 22,500แต่ลูกมันงามลูกตัวแม่ตัวผู้เฮ้ย
แม่ครับ
ตัวแม่บ่โอ้ลูกแม่เด้อพี่น้องลูกแม่เด้อ หมอนี่มันเที่ยวต่ออยู่ เวียดสองคนมันเที่ยวต่ออยู่
ทะเบียน5062อุบลราชธานีครับไปยับรถเขากันไม่ได้ครับทางในออกก็ได้
เบอร์มาใส่อ้ายหน่อยเฮ้ยของตัวมีตัวเดียวบ่
ทะเบียน
เอาเบอร์มาใส่ให้พี่เนี่ย
088
088
605
605
9075
9075 22,500 บาท 20,000ขายบ่เฮ้ย
บ่ครับ
บ่ขายเนาะ เอา ตัวนี้เป็นยังละพอเอ้ยตัวนี้ ต้องสี่ตะพันนี่
10,000
11,000บ่ 11,000ขายไปแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งเห็นตัวใหญ่อยู่ ไปๆ ย่างเข้ามาข้างในอยู่นี่ เอานั่น เอาจักชั่วโมงหนึ่งสิลงให้ ผมถ่ายสองกล้องไหน ผมถ่ายอีกเครื่องหนึ่ง แล้วไปดูคลิปปกตินั่นเนาะพี่น้องครับ เพราะว่าบางครั้งไอ้มันไลฟ์สด บางเทื่อเน็ตมันบ่ดี พอแล้วเว้ย เอาตัวนี้เด้อ เจ้าของไปไสน้อ เจ้าของนี่
คนไทยนำกันนะครับเนาะ ไปเคลียร์กันครับ บ่มีใครอยากให้ถืก มันก็ถืกเฮ็ดจังได๋
เจ้าของบ่อยู่ เดี๋ยวหาเจ้าของก่อน
เชิญนะครับเด้อ ไปเคลียร์เพิ่น เพิ่นขาย เอาผู้ขายงัว SN ผู้ขายงัวกับ SN ยังเหลือสองตัว ผู้ใด
ตัวผู้มื้อนี้บ่ได้ขายเว้ย เฮ้ย มันแพง ขายแพงบ่ คือบ่ได้ขายกันเนาะ
เอามาแล้วก็มาเอาเงิน อักษร
ตัวนี้เจ้าของใช่ปะ
มารับเงินนะ
เดี๋ยวเด้อ หาก่อน ของบ่อยู่ ผมบ่ถามให้ ผมอยู่โซนงัวเนื้อ หลายปานใดของอ้ายอะ เก้าบ่
ไปบ่ครับ
ตัวใหญ่หลายปานใดตอนหูบ่นะ ตอนนั้นบ่อยู่ เจ้าของบ่อยู่เด้อ ผมบ่ได้ถามให้เด้อพี่น้อง บ่เห็นเจ้าของ โอ้ งัวมันนี่ก็ ไปใส่เบิดวะ เจ้าของไปใส่เบิดวะ มาเบิ่งแม่ลูกตัวนี้ก่อนเว้ย เจ้าของบ่อยู่เด้อ
ผู้ใดเนาะ เจ้าของคนน้อยเนาะ ท่านที่ขายงัว ไอ้ขายกล้วยก็มีสองสี ผู้ขายกล้วยก็มี
ตัวนี้ลูกแม่มันอยู่ไสวะ
ผู้ใดขาย ขายกล้วยเพิ่น
เดี๋ยวมาหาดอก
น้ำกล้วยส่งกับแก แล้วก็พร้อมหนังสือซื้อขายรับเงินหน้าพร้อม
ไอ้แหลมย่างไปแล้วเว้ย
สำหรับผู้ขายกล้วยก็มี
เดี๋ยว
สีขาว สีแดง สีฟ้า
บ่เห็นเจ้าของ
ตัวแม่ ตัวแม่
ได้เลย
แม่ฝากอีเขาวง
ตัวใหญ่หลายปานใดวะตัวนั้น บักใหญ่หลายปานใดวะ
โอ้โห เขาหมออยู่ไทยด้วย
โอ้ เป็นไงงัวมันนี่ ผมโตอยู่ใส่หมดแล้วบ่
ท่านไหน
ขายบ่
ขายควาย ให้รอลิ้นขาวนะครับเด้อ
มันนี่มันงัวมันหน่อยเนาะ เพราะว่ามันอันนี้ มัน
ประทับตาคอรับวันเลย
มันอันนี้ก็
ใจนะครับ รอลิ้นขาว
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเด้อพี่น้อง ยากข้าวราคากำลังดีถึงข้าวเด้ ข้าว
โอ้ย ตอนเป็นตอนจังได๋เนาะ
ปากหมื่นเก่าก็ยังบ่ขาย
ใส่อะไรแหลมใส่ งัวจะเอาไปใส่
อ้าว
งัวใส่ งัวใส่ สวัสดีครับ
ผมอยู่ข้างรถครับ
ขายหมดละ
เหล่ทั้งกัด
ขายหมดละ
เอาไปทั้งรถ
โอ้ บ่ลงเนาะ
ซื้อไปขายบ่หลายแท้
เดี๋ยว
บ่ เขาโทรสั่งมา ลองเบิ่งจักตัวมา
เป็นไงพงดีไหมวันนี้ แข็งขึ้นไหม ฮะ แข็งเยอะ แข็งเยอะป่ะ เออ เอาเยอะก็เยอะ ป้ายยางครับมาพี่น้อง ผมสิพยายามถามนายฮ้อยก่อนนะ รอบแรกถามนะ
มาใช้อย่างนี้ก็ไม่มา ผู้ใดสนใจงัวดำน่ะ โทรมาหาฟ้าแหลมครับ
ใส่อยู่ใกล้บ่ รถอยู่ใกล้บ่
นี่รถ
คันใด
นี่ บอกว่าบอกแล้วเนี่ย
ตั้งต้นไม้น่ะบ่
แม่
เอาเบอร์มาใส่ให้ท่าน
ขอโทษครับ 089
ครับ
718
ครับ
163 ตัว 15 ตัวหนึ่งครับ แหลมอุบล
อ้าว
ใครสนใจงัวกัดงัวเล่มา
มื้อนี้งัวบ่หลายเด้พี่น้องเนาะ งัวบ่หลาย เบิ่งเด้อล่ะ เบิ่งสายตาเบิ่งเด้อล่ะ งัวอยู่นี่ประมาณ เขาบ่ออกมาขายกัน เขายากข้าวยากน้ำกันน่ะ เดี๋ยวไปหาหม่อง จะงัวผู้วะ งัวงามบ่พ้อวะมื้อนี้ งัวผู้ เนี่ยเบิ่งตัวนี้ก่อนเด้อ นี่ยายนี่เรามาแล้วเว้ย มาเบิ่งงัวเลี้ยงประเทศนี้ เอ้า แม่สาวเด้อประเทศนี้ สายยาย มึงงงสาวอยู่ไส มีสาวจักโต มาพ้อละ
ครับ ไปสอง ไปแหล่
แม่สาว แม่สาว
เออ ร้านไม่คุ้นหมดละไป
ฮะ
ไป
ลูก KF31 บ่
ไปเคลียร์กันเอาเอง ไปเคลียร์กันเอานะครับ ว่าไปสอง ไปแหล่ กันทรลักษ์
ลูก KF31
ให้คุยบ้านไปถ่ายอยู่บน ครับ ผู้ที่ว่า
ฮ้องหลายปานใด
งัวตำรถกัน งัวตำกระจกรถ
อยากได้ 15,000 เนาะ ลูก KF31
ครับ คู่กรณีเป็นไปถ่ายที่รถเลยนะครับ โชเฟอร์ไปหารถครับ
มื้อนี้งัวหน่อยได้อพี่น้องครับ ลูก KF31 เนาะ
ผู้ที่ว่าลูกค้าเพิ่นจูงงัวไปตำรถนะครับ
เมตร 40 ได้อยู่เนาะ
ตอนนี้เจ้าของงัวไปถ่ายที่รถ
มีจักโตมาเนี่ย
ยังสอง
ยังสองโตเนาะ ตัวนี้มันได้จักเดือนแล้วแม่
ตัวนี้บ่แม่นสิ 6 เดือน
6 เดือน 6-7 เดือนเนาะ ประมาณนั้นเนาะ เบิ่งท้าย เบิ่งท้าย เมตร 40 เครื่องดีอยู่พี่น้องครับ มีสองโตเด้อ
พี่น้อง
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
นำรถกระบะเข้ามานะครับ
สองโตเด้อ ตัวนั้นประมาณ 6-7 เดือน ตัวนี้
จอดรถแล้วก็พับ
ตัวนี้ก็งามอยู่ว่ะ
เด้อครับ
สองโต
กระจกข้างก็เฮานะครับ
ทีมงานตะกระดานพืชผล
จะดีนะครับ พับเขานำนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะชนกระจกข้างนะครับ ก็
เบอร์เท่าไหร่พ่อ
เป็นเรื่องโทษกันบ่ได้นะครับพี่น้อง
065
253
253
เป็นเจ้าของรถนะครับ
0115 ตัวแรกจักบาท
เป็นของคู่กัน
เอาจักบาทตัวแรก
ตัวละ 13,500
ตัวละ 13,500 เด้อครับ สองตัว
นะครับ
โอ้ย อะโหลไว้ เดี๋ยวให้อะโหลเว้ากัน
ถอยที่ถอยอาศัยกันครับ
ตัวละ 13,500 บาท
ระวังเอา
มีสองตัว สองตัว ตัวเมีย
ครับ จอดแล้วก็ให้พับกระจกข้างเขา
โอ้ย อะโหลไว้ เดี๋ยวให้อะโหลเว้าก่อน ตัวละ 13,500 บาท เมตร 40 ทั้งสองตัว อายุประมาณ 7 เดือนกว่าๆ เอาเบอร์ใหม่แล้วพอแล้ว เมื่อกี้มันอะโหลสวนมาเมื่อกี้ นี่
มันมาตามของตามหลัก
065
253
253
0115
0115 ตะกระดานพืชผลครับ สองตัว ตัวละ 13,500 บาทครับ แม่สาว เอา งัวอยู่ใต้ต้นบกเด้อพี่น้อง ต้นบก ต้นดู ต้นดูไหม ต้นดู ต้นหูดูตรงกลางสนาม เดี๋ยวตัวนี้บ่พอ มีอีกบ่ ไป เพิ่นกำลังอันนี้อยู่ โอ้ยตัวนี้สวยว่ะหัวละหล่นตัวนี้วะ ตัวนี้ก็สวยครับตัวนี้ก็สวยเด้อตัวนี้ก็สวย ไปทางไหนต่อไปที่ในห้องมัน หรือว่า งัวเขาหน่อยอีหลีมื้อนี้พี่น้องครับงัวเขาหน่อยเด้อมื้อนี้ครับงัวบ่หลายคือทุกเทื่อ ประเมินสายตาแล้วมันบ่เต็มสนามนะ ออกมาทางนี้ก่อนเด้อ ไปยาวมานำกันยาวพี่น้องครับเบิ่งกันยาวเด้อ ผมไลฟ์สดเครื่องนึงแล้วก็ผมก็ถ่ายวิดีโอปกติไปเครื่องนึง สั่งขากล่องมาอยู่ครับ สิบ่ต้องจับสองมือนะมันจับมือเดียวเลย ใส่ละอ้ายมีงัวบ่ ใส่ละงัว
โอ้ยงัวจอยครับ
เอ้าจอยก็จอยเปรียบเทียบ
รองงัวจอย
ตัวนี้ของไผตัวนี้จะจอยสิ
ผมนี่ละ
นั่นละแม่ลูกที่เนี่ย
แม่ลูก
โอ้ยก็จอยก็งามอยู่ดอก
ตัวเถิกกันละ
โคมนี่เนาะ แม่ก็ให้น้ำให้นมลูกเนาะ
แม่น 23,500
235 2ตัวนี่
นั่นลูกมันตัวเถิก
ตัวไหนลูกมัน
ตัวเถิก
ตัวกลางน่ะบ่
เออแม่น
โอ้พอเอาอยู่เด้อมันดูมันใหญ่น่ะเดี๋ยวเด้อเบิ่งนะ โอ้ยตัวนี้เขาเอ้ย อุ้ย เว้ยเว้ยเว้ยเดี๋ยวแล้ว เขา 23,000นี่ลูกมันอยู่นี่ เราว่าง่วงงามบ่งามเราไปอย่างไรทายแต่ผมก็ว่ามันก็โอเคอยู่ได้ละ 23,500นี่แม่แต่ว่าแม่มันยาวเด้อแต่มันจอยตอนนั้นน่ะแม่มันยาวติดหูหน่อยนึง แม่มันยาวแต่มันจอยแต่ลูกมันงามพี่น้องเอาเบิ่งเอาเด้อนะ 23,500 บาท เอาเบิ่งราคา งัวหน่อยมื้อนี้พี่น้องครับ ผมใส่สองมือผมตอบคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องขอเลขอ้ายมาเบอร์มา เบอร์โทรศัพท์เบอร์
เบอร์โทรศัพท์บ่
จ้า
065
065
760
760
9084
9084ตะก้าน
พี่บูล
พี่บูนเนาะต้นนั้นของใครเขาเหงาแม่เขาเหงาของอะไรกันบ่
กันเลยนะ
ต้นนั้นเปิดแล้วบ่
ขายลูกมันเลย
ขายลูก
แม่มัน
ขายลูกไปเท่าไหร่
ขายลูกไป5,000
ลูกมัน5,000บ่ พอเอาไปเลี้ยง ลูกบางงามหนึ่งแม่แต่แม่มันติดเขาอะ
เหลือแต่แม่
โอ้ แม่มันติดเขาลูกมัน5,000พี่น้องขายไปแล้วนะ แต่ยายจอยมาบ่ยายจอยง่วยยายจอยกันนะ มียายจอยกันไปเบิ่งง่วยยายจอยจอยคือง่วบ่วะมื้อนี้ ยาย ตัวนี้ของไผวะ ตัวนี้ก็ อ่านเป็นเนื้อไปครับ มันก็เป็นพอพันธุ์ได้อยู่นะมันไข่มันงามอยู่นะแต่ว่ามันจอยเท่านั้นนะ เอางวดไม่ใหญ่จอยเลยแล้วมาบ่ล่ะใหญ่จอยโอ้ยังดูนับเงินอยู่เว้ย เมื่อมันยายจอยจนหวังแล้วจะเอางวดจอยมาขายจอยจอยต้องซื้อแล้ว ใส่เราจะไปใส่เลย เหลือจักโตยายจอย ก็เราเหลือจักโต มึงจะนับเงินเต็มกระเป๋าอยู่ เหลือจักโตเงินงวดเจ้าเหลือจักโตเหลือจักโต
ยังแปดลูกซื้อได้เศร้า
ยังแปดเอามาเศร้าโตเหลือแปด โอ้ยมาเศร้าโตเหลือแปด
เศร้า
กูนับเงินเป็นปดปั่นเลย ใส่ตัวเท่าไรเนี่ยไล่ฟังมึงเนี่ย
ตัวละ7,000กว่าลูกมันแพง
ตัวนี้7,000บ่
จ้า
ตัวแม่ได้นี่เนาะเล่ตัวนี้เป็นเล่มันนี่ติดเล่มันหน่อย
75อีเด้
ตัวนี้ก็75 75ก็7,000 7,000ตัวนั้น75โอ้ ใจจอยตะการเด้อพี่น้องครับ เหลือ8ตัว ไปเพิ่นนับเงินอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังสารวนสารพีเพิ่นเอามา10 20ตัวขายได้8เหลือ8ตัว ประมาณของเราเนี่ย ไปยางไม่เลยพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งมาที่นี่ไปเบิ่งฟังงัวงามเลยที่นี่ งัวบ่ค่อยหลายมื้อนี้ครับ เขาขายหมดน่ะหรือจังไดก็บ่ฮู้เด้อ จักนาทีแล้ววะ โอ้ได้แป๊บเดียวเด้อป้าไปเกือบ19นาทีเลยเกือบ20นาทีแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งงัวงามเด้อถึงพาไปเบิ่งงัวงามงัวงามที่อยู่ฝั่งทิศตะวันออกเด้พี่น้องงัวงามงัวเลี้ยง เสี่ยวเข้ามาบ่น้อมื้อนี้บ่ ค่าอิงซะแนวเนาะ บ่มีงัวอีหลีมื้อนี้สังเกต
ท่านไหนที่ขายงัวให้ L นะครับเด้อ L สีแดง
ไปเบิ่งตัวนี้ก่อน
V P V V P สีส้ม
มื้อนี้ควายหน่อยๆขายดีครับว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายควายคลิปหลังนะ ควายนี่ผมจะเอาลงเป็นในวิดีโอธรรมดาเลยพี่น้อง นี่ของงามนะไปนี่ นี่ของไอ้ไงพ่อไอ้ป่ะครับ
แม่นครับ
ใช่แม่มันอยู่ไส
นี่เลยครับแม่มัน
แม่ไล่ๆเนาะ
แม่น
ลูกจะได้จะบอกคือแม่นอนลูกงามเลยเนาะ
แม่น
ป้าดแม่นี่ บักยางไล่เลย25,000ไว้
แม่นครับ
25,000 บาทเด้อ ลูกจำเลยเนาะบ่มีแป้วเลยเนาะ โอ้ย เอาลูกจักเดือนละเอาคมแล้วเว้ย6 เดือนเนาะ5-6 เดือนเม็ด30ไปปลายแม่นี่ไล่บักทำทายเลย แต่ลูกบ่ออกแปลกว่ะ ลูกบักไดอายหูบ่
ทองแดง
ทองแดงบ่โอ้แดงอีหลีว่ะสมชื่อมันเลยว่ะ 25,000 บาทลูกทองแดงกันว่าเด้ เหลือคมเดียวเท่านี้บ่
แม่นครับ
ลูก6-7 เดือนกว่าเราว่า
6 เดือนเดี๋ยวมัน
มัน ลูกตัวเท่าไหร่ของเราล่ะนี่
ลูกแรกครับ
ตัวแรกนี่เนาะ
แม่นครับ
เอาเหลือตัวเดียวคมเดียวเราวะ มื้อนี้งัวไปหน่อยเนาะ เพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวกันเนาะมื้อนี้ เขาเอางัวมา ยากข้าวยากน้ำนี่ ฝนหยุดดิ พายุออกเขาเรียกเฝ้าเกี่ยวข้าวกันน่ะ ราคาข้าวดีเลยช่วงนี้ ดี ดี เออ ถามมื้อเช้าว่าข้าวกำลังดี เขาเรียกเกี่ยวข้าวกันน่ะ มา เรียกให้ผมโทรศัพท์
064
064
283
283
1211
1211 งัวอยู่สนาม โทรเอาพี่น้อง
ครับ
ทวนใหม่เล็ก 0
064
064
283
283
1211
1211 ครับ เหล่าเสือโก้ก แม่ไล่แต่ลูกแดงแก้ม ลูกบักทองแดงกันวะ บักทองแดง ทองแดง เอ๊ะ มันตระกูลเดียวทองแดงกันวะ เอาพี่น้องโทรเด้อ ตัวนี้ครับ